ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าเกมมาจองเวสองนั่นเองนะเพื่อนวันนี้นะคะเราเอาทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะหนึ่งพันสี่สิบสอง บาทนี่เออโอเคมาเดี๋ยวจะขอปั่นนะ bet อืม เท่าไหร่ดีอ่ะ bet ยี่สิบ บาทละกันนะเดี๋ยวจะปั่น bet ยี่สิบนะเพื่อนโอเคมาขออนุญาตนะหมุนอัตโนมัติไปเลยสักสามสิบรอบละกันนะทุกคน ดูกันว่าวันนี้นะคะเราจะสามารถปั้นกำไรจากเกมนี้กันได้หรือเปล่านะหุย scatter จะเข้าตอนนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเร็วเกินไปเร็วเกินไปเร็วเกินไป
กูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงเพราะหัวแดงแล้วก็ทำลือล่วงเอามึงไปขวาง
ปั่นไปเรื่อยๆนะวันนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะได้ไม่ได้ก็ รอดูตอนจบเอา เออหุย scatter scatter สองตัวเลยข้างบน โอ้ไม่เข้านานเพื่อน อืม เดี๋ยวเราจะปั่นกันไปเรื่อยๆนะวันนี้เราก็มีกลุ่มมาแจกเพื่อนๆด้วยนะถ้าเพื่อนสนใจอยากเข้ากลุ่มเวลา bonus time นะคะคลิกลิงก์ใต้คลิปนะแล้วก็ add ไลน์กันเข้าไปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะถ้าสนใจอยากสมัครอยากสมัครเล่นเกมนะก็คลิกลิงก์เข้าไปกันได้เลยเนาะ อ่ะน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนานเพื่อน ทำไมมันเงียบคลิปนี้
สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มีอ่ะ ชอบไปแล้วชดา กูชอบดาราไม่ดาวิกาอัมพัชลาภาวินพิชยาบุ๋มปนัดดามานภา
เอ้ย มาเข้าหรือเปล่า
อภิสดาอุลสยายา
โอ้โหเงียบเลยอ่ะ
ปอยติชดาคิดโหหวัง
ฮึบมาวายมาสองตัว สวยมาที่แปดสิบสองบาทนะคะ เอามาคูณสามแล้วคูณสามแล้ว โอ้ได้มาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทเองนะเพื่อนนะ เฮ้ยว่าไง อึ๊บ
กูไม่ม่วงแต่กูยังมี
เก้าสิบสองบาทอยู่เลยทุกคน คือตอนนี้ยังไม่ได้กำไรเลยนะ วันนี้จะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะปั่นไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เอ้ยเอ้ยเอ้ย scatter scatter โอ้ย scatter มาแล้วนะเพื่อน โอเคได้อยู่ scatter เข้าตอน bet ยี่สิบบาทนะคะ อ่ากดสตาร์ทไปเลยนะเพื่อนนะมาดูกันว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ โอเคได้มาสิบ free spin มีตั้งแต่คูณสองคูณสี่คูณหกแล้วก็คูณสิบเลยนะทุกคนเกมนี้คือแตกง่ายมากๆนะมาจองเวทั้งหนึ่งทั้งสองเลย เออเอาดิ ปึ๊บสวยมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะคะเพื่อน
สมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มีอ่ะ ชอบไปราชดา ผู้ชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภามินพิชยาบุ๋มปนัดดา
อืม เอามา
ภา โดยโชติกาอภิสดาอุลสยายาพินชนิดาปอยติชดาคิดโหหวัง
สี่รอบแล้วเหลืออีกแค่สี่รอบตอนนี้ได้มาห้าร้อยเก้าสิบหกบาทแล้วนะคะทุกคน
แดงแล้วก็ทำมือลวงเอามึงไปคั่วหรือไงพริกแกงแล้วได้ท่ามาเดี๋ยวได้ท่าตั้งแทงเอาไงกันวะไอ้ มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วงมีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรง
เอาดิสี่สิบแปดบาท มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะมีอีกไหมอืมมาขอถึงคูณสิบเลย เอ้ย scatter รอบสุดท้ายแล้ว ขอเถอะกำไรสักพันหนึ่งก็ยังดีนะคะวันนี้กำไรพันเดียวนี่เดี๋ยวพอเลยนะคะถึงพันหรือเปล่าถึงพันหรือเปล่าปึ๊บสวย อืมมาดีนะคะหมดหรือยัง โอเคหมดแล้วนะคะทุกคน เข้าฟรีสปินนะได้มาสิบครั้งนี่เราได้เท่าไหร่เอ่ยได้มา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก บาทเลยนะทุกคนนะ ได้กำไรมา หนึ่งพัน เลยนะทุกคนกำไรเท่าตัวเลยนะคะก็ กำไรร้อยเอ้ยกำไรพันหนึ่งนี่ก็เยอะอยู่นะเออ นะคะตอนนี้ได้กำไรมาพันหนึ่งแล้วก็จะเลิกเล่นแล้วกันนะเพื่อนเพื่อนๆที่สนใจนะอยากจะมาลองเล่นด้วยกันเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะคะถ้าอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์เข้าไปด้วยนะคะทุกคนนะ สำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ดาราไมดาวิกาอัมพัช